ขอบคุณหลายคนที่มาเบิกเนตรผม ผมเพิ่งทราบว่ารอบนี้ในไทยอ่ะที่รัฐประหารเงียบโดยคลิปอ่ะผมเพิ่งทราบมีท่านมาเบิกเนตรผมเมื่อวานนี้ ผมเพิ่งทราบว่าเขาเตรียมมาเป็น step แล้วก็เขาดูฤกษ์ด้วย และเขาตั้งใจใช้เลขเก้าเยอะด้วย Yes yes I've just been told this yesterday, so I was duped. That's breaking news to me. I think I was duped. มันเงียบแบบไม่เงียบไง มันเงียบแบบมีคลิปไง ผมไม่ค่อย happy เวลาผมโดน duped แต่ไม่เป็นไร ผมแมนพอที่จะยอมรับว่าผมโดน duped ถ้าคุณไม่เข้าใจก็ว่าโดน dupe เนี่ยแปลว่าอะไรคือเก็บไว้วันหลังนะฮะ ไอ้เรื่องเลขเก้าเนี่ยนะมันมาปิดที่สิบเก้าเมื่อวานนี้ด้วยนะฮะไอ้เมื่อวานเนี้ยมันไม่ใช่บังเอิญนะฮะ yeah yeah กูโดน dupe ที่เก้า เก้ามาแล้วสิบเก้าเนี่ยเขาวางมา เพราะว่ามีความเชื่อว่ามงคลพอที่ถ้าลงมือเนี่ยฝ่ายระบอบทักษิณเนี่ยฟื้นไม่ได้ ซึ่งผมก็อยากให้มันจบ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าดูเหมือนว่าเขาอยากรื้อฟื้นอยู่วันนี้เขาสมัครคนอยู่ <laughs> ที่จะร่วมอุดมการณ์ <laughs> เพราะฉะนั้นสงครามยังไม่จบ ถึงแม้ว่าผู้กำหนดเกมอาจจะคิดว่ามันจบแล้วนะฮะผมผมพูดหลายเรื่องผมต้องระวังนิดนึงแต่ว่าผมผมจะบอกว่าสงครามมันยังไม่จบ ในเวลาที่ผู้กำหนดเกมเขาต้องการให้ระบอบทักษิณวางมือ แต่การวางมือไม่เกิดขึ้น กลายเป็นเหมือนกับว่าพอท่านอดีตนายกเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันเหมือนกับฝ่ายซึ่งเขาเลือกที่จะเคลื่อนไหวต่อเนี่ยมันเหมือนแบบเลือดเข้าตา แล้วพอเลือดเข้าตาเนี่ยความรู้สึกไม่พอใจแล้วก็พร้อมลุยต่อเนี่ยมันขยายวงกว้างที่ทำให้ผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นณเวลานี้คือการพยายามที่จะขยายกิจการแล้วก็ลุยต่ออีกสักตั้ง คือปัญหาของสงครามการเมืองในประเทศไทยก็คือว่ามันไม่มีจบสักทีแล้วฝ่ายซึ่งชนะมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็กำหนดเกมไปเรื่อยๆ โดยที่อีกฝ่ายในที่สุดก็จะจนมุมแล้วก็มีคะแนนเสียงน้อยลง ประชาชนหมดศรัทธาข้ามขั้วลังกาวีนู่นนี่ จนในที่สุดเหลือคะแนนเสียงน้อยลง เสร็จแล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่าโอเคงั้นรอบนี้คงจบจริงละจู่ๆก็ไม่ คราวนี้การที่ไม่จบแล้วสู้ต่อก็ไม่ได้แปลว่าสู้ต่อแล้วจะกลับมาชนะ แต่มันแค่แปลว่าถ้าคุณนั่งรอดูสมรภูมิในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยสมมติส้มได้ประมาณ สองร้อย สมมติเพื่อไทยได้ประมาณ หนึ่งร้อย สมมติภูมิใจไทยได้ประมาณ หนึ่งร้อย สมมติกล้าทำได้นิดหน่อย ประชาธิปัตย์ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะนำมาสู่สถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งคล้ายๆอย่างที่เป็นอยู่นะซึ่งมันก็โอเคมันก็ไปได้เรื่อยๆของมันนะฮะไม่มีอะไรมาก ผมคิดว่าประเด็นก็คือว่าพอมองถึงการเมืองไทยแล้วเสร็จแล้วคุณเห็นแนวทางในการกระชับพื้นที่ของฝ่ายซึ่งกำหนดเกมเนี่ยแล้วคุณนึกถึงสองวัน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆเนี่ยมันสร้างรอยปริที่มีผลมาถึงทุกวันนี้นะฮะสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั้นผมเล่าไปละนะฮะอันนั้นก็มีผลมาจนถึงปี สี่สิบเก้า นั่นคือรอบซึ่งมี Impact ซึ่งผมประเมินว่าเป็น Payback ที่ปิดเกมใน สิบเก้า กันยายน สี่สิบเก้า นะครับ แต่ผมคิดว่ารอบนี้ใน process ในการกำหนดเกมแล้วก็ลงรายละเอียดในแบบที่ทำให้ในที่สุดแล้ว เมื่อวานนี้ก็มีรัฐบาลใหม่ครบคณะในวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด สิบเก้า ปีในวันที่ สิบเก้า สิบเก้า ปีหลังรัฐประหารปิดเกมระบอบทักษิณรอบแรกที่เสียของเพราะว่าเอาชนะยังไม่สำเร็จและพรรคนอมนีของคุณทักษิณกลับมาชนะได้แต่อย่างน้อยเมื่อวานนี้เป็น step ที่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ในวันที่ สิบเก้า กันยายน หกแปด สิบเก้า ปีหลังรัฐประหารทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นรัฐบาลฝ่ายขวารัฐบาลฝ่ายขวาในประเทศไทยไม่ได้แปลว่าเป็นอุดมการณ์ฝ่ายขวา รัฐบาลฝ่ายขวาสำหรับผมเวลาผมใช้คำนี้มันเป็นศัพท์ซึ่งเป็น coded word สิบเก้า ปีหลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลฝ่ายขวาใหม่มีหน้าที่อะไร ในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยกำลังรับสมัครผู้ซึ่งต้องการมีส่วนร่วมในอุดมการณ์วันซึ่งสำคัญที่ set in motion ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันเป็นทั้งคลิปมันเป็นทั้งคำวินิจฉัยมันเป็นทั้งการสอยคือ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด That set in motion รอบนี้แหละ